สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถึงขั้นตอนการซื้อเหรียญคริปโตเคอเรนซีบน Decentralized Application MetaMask นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ใหม่ ซื้อเหรียญคริปโตเคอเรนซีได้ที่นี่ได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็เข้ามาที่บัญชีที่เราต้องการซื้อนะครับ และหลังจากนั้นก็กดปุ่มด้านล่างนะครับนะเมนูที่ขึ้นมานะครับ มีหลายเมนูมี Buy มี Swap มี Send มี Receive ให้เราเลือกที่ Buy นะครับ ก็คือซื้อนั่นเองนะครับ จากนั้นก็มันจะมีวิธีการซื้ออผ่านบัญชีหลายแบบนะครับ ทั้งบัตรเดบิต บัตรเครดิต ธนาคารออนไลน์ของอธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ หรือซื้อผ่านบัญชีแอปพลิเคชันของธนาคารทั้งสองนี้ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะให้ดูการซื้อผ่านบัตรเดบิตนะครับ หรือบัตรเครดิตนะครับ ให้เราคลิกเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มที่ continue นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาที่หน้านี้นะครับ จะเห็นว่าหน้านี้นะครับ จะมีการให้เรากำหนดว่าเราจะซื้อเหรียญอะไร แล้วก็กดเลือกได้เลย ถ้ากดตรงนี้นะครับ กดเลือกได้เลย แล้วก็ใส่ยอดเงินที่เราต้องการซื้อนะครับนะหลังจากค่อยกดปุ่มนี้เอาเราจะไปดูใส่ยอดเงินเข้าไปนะกดปุ่มนี้ปุ๊บนะครับ ระบบก็จะดึงมาที่นี่ แล้วก็จะให้เราเห็นว่ายอดที่เราใส่ลงไปนั้น เราต้องการซื้อเท่านี้ เราจะได้เหรียญที่เราต้องการเท่าไหร่นะครับ ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ จากนั้นเราก็กดที่ buy นะครับ with transact ตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ ระบบก็จะให้เรานะครับ ตรวจสอบว่าตอนนี้คุณจะซื้อจำนวนเท่านี้นะซื้อผ่านวีซ่าการ์ดหรือว่าเป็นบัตรเดบิตนะหรือบัตรเครดิตนะครับ จากนั้นเราก็กดที่ปุ่ม buy now ครับ เมื่อกดปุ่ม buy now ระบบจะขึ้นมาแจ้งเราอีกทีหนึ่งถึงสรุปยอดที่เราจะซื้อ เราก็กดปุ่มที่ buy ยู เอส ดี ที ก็คือซื้อเหรียญที่เราต้องการนะครับ จากนั้นระบบจะให้เราเติมนะครับ หมายเลขบัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตของเราพร้อมกับใส่วันเดือนปีหมดอายุ แล้วก็ ซี วี วี ซี วี วี ด้วยนะครับด้านบนนะใส่ใส่วันเดือนปีของบัตรที่หมดอายุ แล้วก็ ซี วี วี หลังบัตรนะครับเลข สาม ตัว จากนั้นกดที่ add add card นะครับ เมื่อกดเข้ามาระบบก็จะขึ้นมาแจ้งอีกทีหนึ่งว่าคุณต้องการซื้อเท่านี้นะ แล้วเราก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับเนี่ยเพื่อยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กด confirm นะครับ จากนั้นครับ ระบบก็จะส่ง message นะครับ เป็น รหัสเลขหกตัวไปที่ message message ของมือถือที่เราผูกไว้กับธนาคารนะครับ เราก็ไปดูที่ message แล้วก็เอามาเติมลงช่องนี้นะครับ เป็นเลขหกตัว จากนั้นเราก็กดที่ปุ่มด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างลงไปอีกนะครับ ปัดขึ้นมากดเข้าไปนะครับ ก็เป็นว่าการซื้อของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะแจ้งมาว่าเราซื้อไว้เท่าไหร่ จะได้รับเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย เราก็เงินเหรียญคริปโตเคอเรนซีก็จะเข้าไปที่กระเป๋า wallet ของเราที่เราซื้อนั่นเองนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ